รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกคือละครทุกตอนต้องดำเนินไป อยู่ที่ใจของเรา ไม่ว่าถนนสายยาวสักเท่าไหรไม่ว่าชีวิตจะเป็นแบบไหน ไม่ว่ารอยยิ้มของเธอจะมีมากเท่าไหรฉันจะตามไป รอยยิ้มของแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในปัจจุบันนี้ครับพื้นที่ป่าครับในเมืองไทยของเราเนี่ยนับวันก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆครับส่วนหนึ่งมาจากน้ำมือของมนุษย์เราเนี่ยนะครับทั้งบุกทั้งทำลายทั้งเผาป่านะครับหรือมาทำพื้นที่ทางการเกษตรหรืออาจจะทำเป็นที่อยู่อาศัยซึ่งอาจจะเกิดจากความตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ครับ แต่สิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้แหละครับผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับธรรมชาติที่นี่กันอย่างใกล้ชิดเลยฮะดูสิครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างผมจะพาคุณผู้ชมไปชมให้ สุดๆกันไปเลยซึ่งช่วงนี้สนับสนุนรายการโดยกลุ่มปตทครับ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้ครับทางรายการครับได้รับเกียรติอย่างสูงมากๆนะฮะเพราะว่าโอกาสยากมากที่จะมีโอกาสได้เจอกับท่านผู้นี้นะครับก็คือคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรครับท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ เอ่อ แก่งกระจานชื่อนี้เป็นชื่อที่หลายๆคนในช่วงที่ผ่านมา ได้ยินบ่อยมาก
<chuckles>
ข่าวคราวในหนังสือพิมพ์นะฮะแล้วก็ในในส่วนของทีวีอะไรต่างๆนานานะฮะแต่จริงๆวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็ด้วยเหตุผลก็คือผมอยากหาที่เที่ยวช่วงหน้าร้อน
อืมครับ ครับ
แล้วก็ทราบว่าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ ถูกต้องครับ
ผมเข้าใจถูกนะฮะ
ครับ
หน้าร้อนบางคนบอกไม่ไม่รู้จะเที่ยวไหนจะไปไหนดีไปทะเลไหมแต่ผมก็เบื่อทะเลละมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานสามารถเที่ยวได้ไหมฮะในหน้าร้อน
โอ้โฮ ช่วงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับในผืนป่า ถือว่าเป็นผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความอุดมสมบูรณ์ความหลากหลายของชีวภาพเนี่ย
ครับ
มันสมบูรณ์อยู่ที่แก่งกระจาน ถ้ามาที่แก่งกระจานเนี่ยได้สัมผัสทุกรสชาติเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวในช่วงปิดเทอมในช่วงเทศกาลที่จะก่อนถึงฤดูฝนเนี่ยมาที่แก่งกระจานนี่มีท่องเที่ยวหลายหลายรูปแบบด้วยกันครับ
ฮะ ครับผมเพราะว่าเออผมมีโอกาสมาไปขึ้นเหนือบ้างไปอีสงอีสานบ้างคือจะเปลี่ยนเราจะเห็นภูเขาที่เป็นแบบว่าหัวโล้นๆหัวโล้นๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันคงไม่เหมาะมั้งที่จะมาเที่ยวป่าแต่จริงๆถ้าจะมาที่แก่งกระจานเนี่ยนี่คือไฮไลท์เลยใช่ไหมฮะในช่วงหน้าร้อน
ครับ ครับ ในช่วงหน้าร้อนนี่ครับ
เที่ยวอะไรบ้างครับถ้ามาแก่งกระจานในช่วงนี้
เอ่อ มาถึงปั๊บเนี่ยเราจะมาถึงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่า เราก็มีลานกางเต็นท์ อ่า แล้วก็เป็นที่พัก อ่า สำหรับครอบครัวมาทำ อ่า แคมปิ้ง หรือว่ากิจกรรมครอบครัวมาหุงอาหารกินกันเอง
อ่าฮะ
บริเวณนี้จะสะดวก มีไฟฟ้า มีถนนหนทาง สิ่งอำนวยความสะดวกนี่จะครบครันตรงนี้
ครับ
นะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยอีกประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยเราจะไปที่บ้านกลางแคมป์ บ้านกลางแคมป์เนี่ย
อือฮะ
เอ่อ เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะไปดูนกกระดูผีเสื้อ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไปกางเต็นท์สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่แท้จริง ที่นั่นก็จะมีไฟฟ้าปั่นให้เฉพาะถึงสี่ทุ่ม
อืม อืม
หลังจากนั้นเราต้อง เอ่อ ช่วยเหลือตนเอง
อืม
เอ่อ ตรงนี้ เอ่อ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปที่
ฮะ
เอ่อ เข้ามา เอ่อ ท่องเที่ยวอยู่ หนึ่งวันถึงสองวัน
ครับ
เอ่อ จะชมกับผีเสื้อไม่น้อยกว่า สามร้อย ชนิด
คือทำไมต้องมาดูผีเสื้อในในช่วงหน้าร้อนด้วยเพราะว่าเขาเขาขยายพันธุ์หรืออะไรยังไง
ฮะ ในช่วงนี้เนี่ยหลังที่ใบไม้ในป่าดิบแล้งป่าเบญจพรรณเนี่ย
ครับ
มันทิ้งใบ พอมันทิ้งใบปั๊บมันจะผลิใบอ่อน ในช่วงนี้จะเป็น
ครับ
rotation หรือวงเวียนของวัฏจักรของพืชสัตว์ป่า
ครับ ครับ
แมลงก็ชนิดเดียวกัน ผีเสื้อก็เป็นแมลงชนิดหนึ่ง
อืม
อ่า ที่จะต้องออกมากินใบอ่อน ออกมาผสมพันธุ์ในช่วงนี้นะครับ
อือฮึ
อ่า แล้วก็มี มีพืชบางชนิดที่ออกเกสร มีลักษณะที่ผีเสื้อนี่ชอบ
ครับ
นะครับ แล้วก็ผีเสื้อนี่จะออกมาในที่โล่งแจ้ง แล้วก็ในแหล่งน้ำต่างๆ เพราะว่า เอ่อ ป่าเริ่มแห้ง
ครับ
แล้วก็จะมากินดินโป่ง เพื่อที่จะ เอ่อ ทำให้ระบบหรือว่าคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น
อ๋อ
ครับ
มันก็เลยทำให้มีผีเสื้อหลากหลายชนิดที่ที่ที่หัวหน้าบอกว่าประมาณกี่เท่าไหร่นะ
หลากหลายชนิด เกือบสามร้อย ชนิดครับ
เกือบสามร้อยชนิด
ครับ
นะฮะท่านใครที่อยากจะมาแบบศึกษามาค้นคว้าหรือจะมาดูพันธุ์ของผีเสื้อหลากหลายชนิดก็ควรจะต้องมาช่วงนี้เลย
ใช่ ใช่ เอ่อ จากผีเสื้อปั๊บมันก็ไปดูกับเรื่องนก ใช่ไหมฮะก็เป็น
ฮะ
ก็เป็นวงจรชีวิตของสัตว์ป่าเหมือนกัน
ฮะ
เอ่อ นกก็จะกินหนอน
อ่าใช่ใช่
อ่าผีเสื้อก็เป็นหนอนชนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนกก็จะมาเยอะแยะมากมายหลายชนิด
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นกระเต็นสามนิ้ว เอ่ หัวขวานต่างๆนกอพยพก็ในช่วงนี้ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นนกก็ที่นี่แก่งกระจานนี้ก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่นกเนี่ยมาหาอาหาร
อืม อืม
แล้วก็ผสมพันธุ์ เราจะเห็นนกจับคู่ทำรังให้อาหาร
ฮะ
ป้อนอาหารให้ลูกในช่วงนี้เนี่ยถ้านักดูนกจริงๆเนี่ยจะมาสัมผัสกับธรรมชาติคือเขาอิ่มสมบูรณ์กับการบริโภคจากทรัพยากรที่เรามีอยู่
ฮะ
หมายถึงว่าเที่ยวชมตรงนี้ได้ครับ
ครับซึ่งผมไม่ทราบมาก่อนเลยนะฮะเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมาช่วงปลายฝนต้นหนาวอะไรอย่างเงี้ยฮะถึงจะมาเที่ยวที่ที่แก่งกระจานได้แต่จริงๆเนี่ย หน้าร้อนไฮไลท์ของเขาก็คือการมาดูนก
ดูผีเสื้อ
ดูผีเสื้อ
แต่จริงๆมหัศจรรย์ที่สุดเนี่ยสองอย่างนี้เป็นองค์ประกอบที่มันเกิดจากธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชนิดพันธุ์
ครับครับ
เป็นป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งป่าดิบเขาป่าเต็งรัง
ครับ
มีความหลากของชนิดของป่า
ครับ
ตรงหุบ ความชื้นความต่างระดับของภูมิประเทศนี่แหละ
ครับ
มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ก็คือทะเลหมอก
เอ้ยเดี๋ยว ทะเลหมอกเนี่ย มันน่าจะไปช่วงหน้าหนาวไม่ใช่เหรอฮะ
นั่นนะครับ จริงๆทะเลหมอกของแก่งกระจานเนี่ยมันมีทั้งปีช่วงหนาวเนี่ยทำไมเขาเขามองมาแก่งกระจานแล้วไม่เห็นหมอกเพราะอะไรคือหมอกมันสูงอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลที่เรายืนเรายืนอยู่ที่จุด หนึ่งพัน หนึ่งพัน เมตร
ครับ
แต่ทะเลหมอกเนี่ยมันสูงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ก็หมายความว่าเราอยู่ในทะเลหมอก
โอ้ เราเราอยู่ทะเลหมอก
นาใช่แต่ช่วงนี้ความกดอากาศแล้วก็มวลอากาศร้อนแล้วก็เย็นกระทบกันในช่วงของพืชมันคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ยมันก็กระทบกันความกดตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ต่ำประมาณ
ครับ ครับ ฮะ
แปดถึงเก้าร้อย ระดับน้ำทะเล
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะยืนอยู่บนทะเลหมอกที่เห็นแผ่นทะเลหมอกที่สวยงามจากบริเวณที่เรายืนในช่วงฤดูร้อน
ก็หมายความว่าฤดูร้อนเนี่ยเป็นช่วงของการชมทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดหรือเปล่าฮะ
ใช่ผมผมยืนยันว่าสวยที่สุด
สวยที่สุดที่แก่งกระจาน
ครับ
นะฮะถ้าใครคิดว่ามาชมทะเลหมอกนะฮะที่แก่งกระจานต้องมาหน้าหนาวปุ๊บคุณจะไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าที่คุณยืนอยู่มันมันก็คือทะเลหมอก
ใช่ ใช่
นะแต่คือคุณคุณต้องอยู่อยู่สูงนั้น
อยู่สูงกว่าใช่ครับ
ก็หมายความคุณก็ต้องขึ้นฮอไป
ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นถูกต้องครับ
<laughs> อย่างนั้นคงคงเป็นเรื่องที่ลำบากมาก
ครับ
อ๋อฮะนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าเดี๋ยวผมจะต้องแบบว่าไปตามเส้นทางฮะอย่าง
เนี่ย
เช่นที่หัวหน้าได้บอกไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูนก
ฮะ ดูผีเสื้อ
ดูนกเนี่ยนกที่น่าสนใจที่เป็นไฮไลท์เนี่ยควรจะไปแบบว่าถ้ามีโอกาสได้เห็นเนี่ยเราจะ แบบควรจะไปชื่นชมกับนกอะไรบ้างฮะ
ก็คือหนึ่งเดียวของประเทศไทยเช่นเดียวกันก็เป็นกระลิงเขียดหางหนาม
กระลิงเขียดหางหนาม
มีที่เดียวของประเทศไทยก็อยู่บนยอดเขาพะเนินทุ่ง
ครับ